ครับตอนนี้เราอยู่ในรายการไฟบอลและซึ่งเชิญรับชมได้เลยครับ นะครับวันนี้ผมก็ จะ มา สร้างปราสาท สร้างปราสาทดีกว่า นะ เอา เออซึ่งปราสาทต้นไม้ที่ผมสร้างผมได้สร้างนอกรอบไปแล้ว ดูสิดูสิที่ผมสร้าง เดี๋ยวเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เออเมื่อกี้มันเสียงดังครับเลยเข้ามาถ่ายในบ้าน โอเค วันนี้มานั่งในบ้านแล้ว อ๋อแอปที่ผมใช้นะครับเป็นแอปเอ่อ เกม Screen Recorder ใครอยากใช้ก็ได้เลยครับ นี่ก่อน สามแล้ว นี่ก็สร้าง ปราสาทแบบน่าอยู่เย็นมาก ปราสาทต้นไม้ เป็นปราสาทที่ ดีมากเลยนะ ใครอยากไปสร้างตามก็ได้ครับผม เสียดายที่ผมไม่ได้ทำเริ่มตอนแรกให้ดู ฉัน ถ้าเขาไปดูนะมันได้พอ ก็วาง ขยายทำตามทำได้ มาแยะ เพิ่งกินหมดเมื่อกี้ นี่ครับจะได้อย่างนี้แสดงว่าพอดี ขนาดห้องได้เท่าไหร่ก็ ขนาดห้องได้สามเลยผมขอปรับ เวลาก่อนครับผม ปั๊บ Time set day ครับผม นี่ครับผมก็ทำ ใครจะไปสร้างใน ในเซิร์ฟเวอร์ตัวเองก็ได้ครับ แต่สร้างยากนะ ของผมดูเหมือนสร้างยากจริงๆไม่ได้ยากอะไรใหม่หรอกครับผม เอ้าโอ้อะไรขึ้นมาเนี่ย ตอนนี้ครับก็เมื่อกี้เพื่อนเรียกครับผมเว้ยพี่เรียก เดี๋ยวขอมาดูฝั่งเนี่ย เนี่ยเนี่ย ฉัน รักเธอ มากมายใจรัก ใครอยากทำตามมาทำได้เลยครับผม เกมสกินเบรก เนี่ยก็ทำอย่างนี้เลย ได้อย่างนี้แล้วก็ เดี๋ยวดิ ลืม แป๊บนึงผมลืม ก็ขอแผนจริงๆครับผม ฉันชื่อบุษบา ชอบกินปลาร้า อยู่ในป่าช้า นี่ครับเราก็ทำ นี่เอิ่ม ตกปลาแป๊บ ขอตกปลาแป๊บนึงครับผม เราไม่เคยตก มาแล้ว ได้แล้วผมหนึ่งตัวก็ไปสร้างปราสาทตรงนั้นได้เลย ปราสาทต้นไม้ แสนจะร่มรื่นและเย็นฉ่ำ ใครจะคิดว่าปราสาทผมไม่สวยก็แล้วแต่แต่ผมคิดว่ามันสวยนะปราสาทต้นไม้มันดูทำธรรมชาติดี ผมชอบมากเลย ธรรมชาติ ธรรมชาติอันงดงาม มันไม่รู้สึกแหลกๆเนี่ย ถ้า แหลกหรือติดขัดอะไรก็ขออภัยด้วยนะ อันนี้ก็พอทำแค่นี้แค่ปูพื้นเสร็จก็พอ ก็ ฉันชื่อบุษบา ชอบกินปลาร้า อยู่ในป่าช้า อืมแล้วก็เอาของไปวางตรงที่มันเป็นรูนะ นี่ฮะ อืม ฮะยี่ อ่าก็อาจจะเอาไฟใส่ก็ได้แต่ผมมีวิธีทำไฟแบบใหม่ผมไม่เอาเป็นท็อตไง รู้สึกเอ่ออยู่ยุคหินเกิน นี่เลยเอาเป็นแบบ นี้ผมจะทำเป็นปราสาทต้นไม้ผสม เอ่อ ผสมหินครับผม มันก็เหมือนปราสาทตรง ตรงนู้นน่ะเหมือนเหมือนผสมปราสาทตรงนู้นน่ะที่ผมสร้างไว้อ่ะ เดี๋ยวไปชมก่อนก็ได้พาไปดู นี่อ่ะผมว่าจะสร้างให้มันคล้ายๆเนี่ย นี่นี่นี่แต่เอาเป็นแต่ที่ผมสร้างเนี่ยอันนี้จริงๆผมว่าก็จะทำไอ้เป็นแบบนี้ด้วยนะ เนี่ยผมที่แกทำอันนั้นก็บ้านต้นไม้ บ้านต้นไม้สไตล์เรียบง่ายเก๋ไก๋ สไตล์ชิวๆ เนี่ยเอามาเราก็มาปูต่อเลย ถ้าผมขอแค่ยอดไลค์แค่ห้าไลค์พอ ผมจะทำตาม แค่ยอดไลค์ห้าไลค์ผมอาจจะ เอ่ออะไรดี ผมจะสอนสร้าง เอาเป็นว่าถ้าถึงห้าไลค์ผมจะสอนสร้างบ้าน สร้างบ้าน สร้างบ้านสไตล์ญี่ปุ่น ขอแค่ห้าไลค์ กับห้าวิวพอผมจะสอนสร้างบ้านญี่ปุ่นแล้วก็คอมเมนต์ ขอแค่ห้าไลค์ห้าวิว ยอดวิวขอแค่ห้าไลค์ก็ขอแค่ห้า แล้วก็คอมเมนต์ คอมคอมเมนต์เอาแค่ อุ้ยมันเปียก ไม่รู้เรื่อง ขอแค่ ยอดวิวขอแค่ห้า ไลค์ก็ขอแค่ห้า ถ้าใครมาดูใหม่ก็ขอ subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เอาเป็นว่าตอนนี้ ผมมีสมาชิกอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ฮะตอนนี้ อืมก็ ลองแป๊บนึงโอเคก็จะได้มืดปิดเลย มันมืดนี้ อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยว ขอปรับโหมดก่อนนะเป็นว่าจะพาทำหลอดไฟให้ดูอย่างนี้กันนะขี้เกียจแบบ หลายๆครั้ง นะ Discipline Control ไป ขอเตรียมของในการอ้าวทอดกระปุกออกมาทำไมเนี่ย ของที่ผมใช้ก็ขอแค่ อ่าทุกคนอาจจะสงสัยว่าเอาริเวอร์มาทำไมเดี๋ยวรู้ครับผม เตรียมชมได้ น้องผมอาจจะเปิดเพลงอาจจะมีเสียงรบกวนจากข้างนอกนิดนึงครับ ผมก็ใช้ริเวอร์อาจจะมองไม่เห็นนะก็ใช้ริเวอร์ก็ปรับ แล้วกด shift ก็ให้มันหลอดไฟนี่เห็นไหมแค่นี้ก็สว่าง ก็วางให้เป็นเหมือน แท่งหลอดไฟไปเลย วางยาวๆไปเลยผม นี่ครับ ใครจะไปทำตามก็ได้เลย เนี่ยก็ไง เห็นไหมก็สว่างดีนะ แบบนี้แบบปั๊บ ปั๊บ เอาว่าแต่คลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนเนาะแค่ทำหลอดไฟตรงนี้ให้เสร็จก่อน หลอดไฟสองอันที่ผมกำลังทำให้เสร็จก่อน เป็นว่าก็ขอแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะ ขอทำให้ได้พอมีแสงสว่างก่อน นี่หลงทุบ ฮะ วางปั๊บ อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ นี่โซล่าแสงสีดำไม่แสงสีเขียว ก็อะไรห้าวิวผมจะสอนสร้างบ้านสไตล์ญี่ปุ่น เอานะห้าไลค์ห้าวิว บ้านสไตล์ญี่ปุ่น มาแน่ๆ ไม่ผิดสัญญา โอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ขอจบไปแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย อาจจะมีการทำนอกรอบก็ขออภัยด้วยครับผม